ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางน้องไผ่นะครับมาดามไผ่นะครับผม บอกถูกมาแล้ว9งวดนะครับ FC ครับผมวันนี้ทางช่องก็เดินทางมาที่วัด วัดอะไรนะลูก
วัดสระมณี
วัดสะมณีนะครับผมขอโทษขออภัยเนาะครับผมคือจะมาตามแนวทางของน้องนะครับได้ยินข่าวว่าถูกมา9งวดแล้วนะครับผมบอกถูกกันเป็นประจำเราก็อดไม่ได้ที่จะได้มานะฮะครับผมมาเจอความสวยงามพอดีนะครับผมที่วัดสามณีนะฮะกับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมบรรยากาศที่วัดสมณีนะครับผมช่วงประมาณเย็นๆเนี่ยนะมืดๆแล้วประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามแนวทางของ น้องแล้วก็คุณแม่กันครับผมตามมาครับ
บ่กล้าเข้ามาตื่นขึ้นมายามเช้าตี 5ลูกมา
ครับ
แม่เขางัดไปเรียบร้อยแล้วงัดอีหลีนะ
โอ้
เอาได้เงินไปตั้ง 2-3 พันลูกหนูเก็บไปบ่เบิด
ปู่นำไปบอกฮอด
แม่นแต่ว่าเพิ่นดีอยู่เด้แม่นแม่
ปู่ฤาษีนี่แหละครับ ที่ว่า
เพิ่นให้เลขบ่เนี่ย
ถูก 300,000บอก
ให้ตัวจ้ะให้
ถึง 300,000
หนู เพิ่นให้บางหนึ่งอะหนูขอเก้างวดหนูก็ได้เก้างวด
ค่ะ
จนหนูได้ออกไอ้ ช่องเจ็ดก็ออก
มันเช็คก็ออก
โอ
เออ้ไอ้ช่องใดแน่หลายได้เพิ่นมาทำรายการมาถ่ายทำหนูนะ
โอ้
เออ ที่บัดนี้หนูไปจากนี้หนูไปบนไว้อยู่ หนูบนอยู่นี่แล้วลำเอาประทัด50,000นัดบ่
ครับ
มาจุดถวายเพิ่นน่ะ
ครับ
เพิ่นจุดประทัด เขาเมืองแน่อันของพี่เก่งก็ได้แต่ส่วนมากแต่ว่าคันเก่งทัศยามาปฏิบัติธรรมนี่
ครับ
อืม
หนูสิมักบนประทัดไว้เพิ่น
โอ
สิมักเข้าช่วงนั้นหางประทัดเข้าตลอดถ้าเพิ่นมาจุดนะ
้
แต่ว่าปีนี้ยังบ่ได้จักประทัดอยู่ เดี๋ยวก่อนออกพรรษานี่ล่ะเพราะว่าช่วงอยู่ในพรรษาหนูถือศีลอยู่
ครับ 9 งวดนะฮะ
ครับส่วนมากเพิ่นจะมาออกพรรษา
บ่หนูถือศีลนี่คือพยายามจะถือศีลเพิ่นบ่อยากให้เราเล่นการพนันไง
ถือศีลพร้อม ครับ
ครับ
เราต้องพักซะก่อน
ออกพรรษาแล้วดินี่
เออออกพรรษาน้องงวดเบิ่งหนึ่งหั้นได้ว่าเพิ่นมาให้เลข651
อืม
โอ้
อุ้ย3ตัวเลย
แม่นแต่ว่ามันเป็น
สามตัว ครับกลับหัว
ให้ตัว
951 เออ
ว้
ใดก็
หนูบ่ซื้อบัดนี้
าว
เพิ่นให้ตัวใดก็
หั่น 651
โอ
หนูบ่ซื้อบัดนี้นะ
้
โธ
ครับ
คือบ่ซื้
่
อ
บัดนี้ไปเล่นไปพุ่นไปมัก62 62 63นี่บ่บาดแต่ว่าบัดนี้เอ้าบ่ซื้อหลายตัวซื้อ62อย่างเดียวออกมา 63 51เพิ่นบ่เอาบัดนี้651
ครับ ครับ
อืม
บ่เอาบัดนี้
งวดนี้เด้
ปู่ฤาษีเนี่ยเหรอครับ
มันก็บ่เชิงว่าเป็นปู่นี่แปลว่าเข้าฝันน่ะคือว่าออกพรรษาเราไปนอนนี่ไปเฮา
อ๋อ
สะลึมสะลือเพิ่นมาให้น่ะ
ครับ
มาเอาซุงวดหนูนี่ใส่เอาแบบเต็มๆเด้เลข
ว้าว
5115นี่นะ ปกติบ่จ้างตามตรงบ่หลุด300,000ล่ะหนูเนี่ย
เออ
เพราะหนูเป็นคนมักซื้อเลข
ครับ
โอ้
วันนั้นหนูจุดธูปอยู่นี่เพิ่นก็ให้ถูกหมด3ตัว
ครับ
วันนั้นได้300,000กว่าซื้อเลข3ตัวนำอยู่นี่ล่ะจุดธูปขอปู่อยู่นี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าหนูมักแบบ เกี่ยวกับพญานาคกับปู่เนี่ย
ส่วนมากสิขอวันพระหรือวันหยังค่ะ
วันพระวันโกนจ้ะ
วันโกนโอ้แสดงว่า
แม่
วันนี้แหละครับวันโกน
มื้อนี้ขอได้
เออวันโกนมื้อนี่อะมื้อจังซี่ล่ะบ่
ขอแหน่เป็นหยังมื้อนี้
ขอให้ทางช่องได้บ่คะ
ถือขึ้นมายามมื้อเช้า เป็น ก็มื้อนี้มันมาได้ไกลแหมมาได้ไกล
ที่
โอ
แหม
ต้องรอ
ให้
หรือหนูจะ
้
บักลาไปจับให้
ไปจับหนูจะไปจับเอาเลขลาวพรุ่งนี้ให้พี่เขาไปไหมคะ
ในลูกหลา
มาดาม
ไปบ่
ขอในมาดาม
จับให้สักหน่อยลูกมา
เออไปก็ไปไปพาเพื่อนไป
โอ้
มา
เลย
มาดาม
แล้ว
หนาปู่เพิ่น
จะพาไปนะครับ
เดี๋ยวมาดามจะพาไป
เออไป
ไปโอ้ยครับผม
เลย หนูจุดธูปแล้วไปบอกปู่เด้อ
ดีใจจังเลย
สำหรับเลข
เตรียมกระดาษ
เอาเลขลาวนะ
นี่ต้องใกล้ๆมื้อ
เลย
ไม่ใช่เลขใหญ่
แม่นบ่ค่ะต้องใกล้ๆมื้อจั่งสิจุดได้อะ
เอาไล่วันก่อนแมันบ่ค่ะ
แม่
อืม
เลขลาวมากราบไปคนลาวถูก
เด็กเล่ามืออื่นเนี่ย
แต่ว่าต้องถามเราก่อนกันเราไปพวกเจ้าเรากลับไปกันเราว่าบ่ไปก็คือ
โอ้ยไปครับใส่รองเท้าแล้วนะฮะ
อืม
ไปมาดามครับผม
เออไปเลย แล้วหนูก็จุดธูป 9ดอก
วันนี้ไป ค่ะ
บอกปู่ว่าเป็นเลขลาวนะไม่ใช่เลขใหญ่เอาดีๆปู่จะสับสน
ไป โอ้ครับผม น้องมาดามก็จะพา ไปขอโชคนะครับผมถือว่าโชคดีนะครับทางช่องมาวันโกนพอดีเลยนะฮะ ไปตามมาครับ
เป็นหลายล้าน
น้องมาดามนำหน้าแล้วนะฮะ บรรยากาศสดๆนะครับผมที่วัดสะมณีนะครับ
งามเนาะค่ะเนาะ
สวยงามมากนะครับผม
โอ้สนุกเลยพระอาจารย์บอกให้ฟังว่า
ว่ายังไงบ้างครับ
เขาถูกรางวัลที่หนึ่งสองเที่ย
โอ้
เจ๊น้อย
นี่นะครับผมบรรยากาศ
เว้าบานนี้ก็อัน สายบุญเพิ่นมาจับถือสามโต ถือเป็นล้านเนาะ
บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับผม ไปตามแอดมินมาครับ จะพาไป ศาลนะครับผม น้องมาดามนะครับจะพา ไปขอโชคนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากนะครับผม
สวยงาม
ยังไงขอกำลังใจพ่อแม่พี่น้องทางบ้านด้วยนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ มืดๆนี่เราก็ยังไม่กลับนะฮะ <laughs> มาขอแนวทาง ครับ
ขอโทษ
ครับนี่ โอ้น้องมาดาม รอแล้วนะครับ
กดไลค์กดแชร์นะคะเนาะ
ไปตามมาครับ เราจะรอตรงไหน
บ่รอแล้วเขาน้ำนองให้แล้ว
เข้ากับน้องเลยใช่ไหม โอ้โหติดปากติดกล้องติดกล้อง
เด้อ ไปทำจุดนี้หาครับเนาะ
ไป
ฉายามาดามน้อย
มาดามน้อย
เอาไปใส่ในใส่ทั้งหมดเลยเนาะ
ครับตอนนี้มาดามกำลังจะจุดธูป ให้มาดามจุดธูป
ไฟบ่ลูก เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ครับ
เดี๋ยวหาให้ เดี๋ยว
เป็น
น่าจะ
อู้ มาดาม
อ่ะ นี่
มาดามไผ่
หนู
มีไหม
เป็นปู่โคดนะครับเนาะ อยู่ใต้ต้นโพธิ์ของวัดสระมณีครับผมผู้ใดอยากมาเที่ยวมากราบไหว้ก็มาได้เด้อครับผม
อันบ่แม่นรางวัลหวยลาวมื้ออื่น
ครับอันนี้ไปต่างประเทศได้นะครับผม
พัฒนา
หรือว่าใครอยากจะไปรัฐบาลก็ได้นะฮะ
ใช่ครับผม
สามารถไปได้เหมือนกัน
ได้ทุกที่
นะครับเนาะ
กัน
น้องมาดามเป็นคนมีเส้นนะพี่น้อง
ค่ะไปไหนก็ได้
มาดามนี่เขาดูครับผมมาดามครับคันได้แล้วเพิ่นสิแต่งตัวรำถวายครับ ซุเที่ย
9งวดซ้อนนะครับ
เก้างวดซ้อนยามใดเพิ่นก็
หนวดติดนะคะ
รำถวายครับ ฉายามาดามครับผม
ฉายามาดามน้อย มาดามกำลังจุดธูปขอพรองค์ปู่ค่ะ ก็จะได้กลับลูกกกอก ซี่เนาะ ซอยมาดามด้วย
นะคะ
อยู่นี่บ่
ใครอ่ะ โทรศัพท์พ่อไหม
ตอนนี้มาดามก็กำลังจุดธูปขอปู่ด้วยครับผม
เดี๋ยวอาถ่ายอยู่บ่
มันเต็ม
ปู่โคตรครับผม
ลง
ครับ ครับตอนนี้ก็
จุดทั้งนี้
มาดามก็ได้มาปักธูปอยู่กระถาง นอกศาลนะครับเนาะ ฟังสิ
มาแล้วครับ
ไม่มีหลักฐานนะ
หิวไหไปแล้วเลยครับผม
ตอนนี้ไปเราจะมีการเสี่ยงทายนะครับผม
ไหไปแล้ว
เสี่ยงทาย ตอนนี้มาดามไปตั้งอธิษฐานจิตก่อนนะครับผม ครับลูกแรกได้มาแล้ว
ห้า
5นะครับ
ค่ะ
ห้านะครับผมลูกแรกได้มาแล้ว
ห้าค่ะ
ได้มาแล้ว5นะครับ
ลูกที่สอง
6
หก
หกครับ
หกค่ะตัวที่สอง
ห้าหก
ครับลูกที่สองเป็นเลขหกนะครับ ลูกที่สาม
7
เจ็ด
เจ็ด
ห้าหกเจ็ด
เรียงเลยนะครับผม
เรียง
ห้า
เลขเลี่ยงตัวเนี่ย
5 6 7
โอ้ ครับ
อันนี้ไป
5 6 7
ได้ทุกอย่างทั้งลาวทั้งไทย
อืม
3
สาม
สามนะครับผม
สองตัวไป
สองตัว
2ตัว
สี
4
่
สี่ครับผม
สามสี่
สามสี่
เลขเรียง
เรียงเลย
ห้าหกเจ็ดแล้วก็สาม
ครับ
5 6 7
สี่
นะครับ
แล้วก็3 4 เนาะค่ะ
สามารถไปลาวพัฒนา
ครับ
ครับ
แล้วก็ไปฉลากกินแบ่ง
5 6 7 3 4
ครับอันนี้ก็เป็น
รัฐบาล อันนี้จะให้ไปไหนลูกไปลาวหรือรัฐบาลลูก
แนวทาง
ได้ทั้งสองเลยครับ
ไปทั้ง
ได้ทั้ง
ได้ทั้งสอง
สอง
สอง
อย่างครับ
เลยเอาจดเลยบาท
ครับ
โอ
มาดามมาแล้ว
ห้าหก้เจ็ดแล้วก็สามสี่
3
ครับ
ถ้าจับนี่คือแม่นเลยใช่ไหมลูก
ครับ
อืม กี่งวดครับผม ที่ให้มาเนี่ยลูก
ให้เขาถูกกี่งวดครับ
หลายงวดอยู่ครับ
โอ
หลายงวดอยู่ครับ
โอ
้
้
น้องมาดามไผ่นะครับ
หลายงวดอยู่
ครับ น้องมาดามไป
น้องมาดามติกเพิ่นจะมีเส้นเนาะค่ะ ถ้าปู่เขาชอบอะไรลูก
ปู่ครับ
ค่ะ
ปู่ชอบ รำถวายชุดใหญ่หรือเปล่า
ลำถวายชุดใหญ่
อื
อืม
รวยนะ
ปู่ชอบรำถวายชุดใหญ่
ห้าหกเจ็ดเนาะ
มันมัก
5 6
ครับ
ล่ำเนาะ
7
ครับ
5 6 7
แล้วก็สามสี่
ครับ
กับ3 4
เออทำไมน้องจับได้
ไอ้
เลขเรียง
ไอ้6กับ9เนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหนเพราะว่ามันขีดอยู่บนหัว เลข6อะ
ครับ
ไม่รู้ว่า
ไม่ไม่
จะ6หรือ 9
หกหกหกค่ะเพราะว่าขีดอยู่ข้างใต้ถ้าเป็นเลขเก้าเขาจะขีดอยู่
ไม่แน่ใจ 6ใช่ไหม
อ๋อ
ใต้
ครับ
อืม
ตัวงองอนะ
อืม
ครับ อันนี้
ค่ะ
มาดาม
นำนะครับเล่าให้ฟัง นะครับ สามารถไปทั้งต่างประเทศแล้วก็รัฐบาลนะครับผม แนวทางของน้องมาดามไผ่นะครับผม คือคุณแม่ของน้องมาดามไผ่ ถูกมาแล้ว9งวดนะครับ FC ครับ
นี่ละผู้จับรางวัล
ส่วนน้องก็
ที่สองนี่แม่
หยิบ เป็นประจำนะฮะถูกเป็นประจำเลยนะครับ
ห้าหกเจ็ด
จะขอเฉพาะวันโกนนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะเป็นวันโกนอีกต่างหากทางช่องก็มาวันโกนพอดีนะฮะ ครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับผมที่ เสียสละเวลานะครับมา ชมคลิปนะฮะจนจบนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ ขอบคุณนะครับผม ครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ